ช่วงเจาะเกาะ Gammer สนับสนุนโดย Gview Gview ผู้นำด้านเทคโนโลยี PC Case และ Power Supply
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงใหม่ของรายการเรานะครับผมกับช่วงเจาะเกาะ เกมส์เมอร์ by Gview นั่นเองนะครับ และตอนนี้คุณอยู่กับผมครับกระทาชายนายโปจินะครับผมขอรับหน้าที่เป็นพิธีกรประจำช่วงนี้เลยแล้วกันนะครับผมโดยต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับช่วง 5 ปีที่ผ่านมานี้สำหรับการแข่งขัน Esport หรือว่า Electronic Sport ในบ้านเราเนี่ยค่อยๆ มีการเจริญเติบโตที่มากยิ่งขึ้นเลยนะครับผมดังนั้น รายการแบร์ตายให้เด็กของเราก็ขอเจาะกระแสนี้กันเลยนะครับผมเพื่อ Gammer ทุกท่านครับผมสำหรับงานในครั้งนี้กำเนิดเริ่มต้นขึ้นมาได้อย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราต้องไปถามผู้รู้ของเรากันเลยครับ เดี๋ยวเราตามกันมาเลย และตอนนี้นะครับผมอยู่กับ Senior Marketing ของทางบริษัท Gview นั่นเองนะครับผมกับพี่หนุ่มครับผม สวัสดีครับสำหรับการแข่งขันของ Gview AVA Tournament 2012 ครั้งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทาง PayAPS นะครับที่ ให้โอกาสเรานะครับในการเชิญมาจัดทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้นะครับโดยทาง Gview มีนโยบายที่จะ พัฒนานะครับอุตสาหกรรมเกมนะครับให้เติบโตขึ้นนะครับทุกๆปี ดูอย่างไลน์ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเดิมทีเรามีผลิตภัณฑ์ในส่วนของ เคสแล้วก็ power supply มาก่อนนะครับแต่ในปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเราได้มีการออกไลน์ผลิตภัณฑ์ใหม่มาก็คือ อุปกรณ์ gaming gear นะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์ออนไลน์นะครับตอนนี้ที่ Gview ให้การสนับสนุนอยู่ก็มีเกมของ Point Blank นะครับ Dota Dota 2 HoN League of Legends อะไรอย่างเงี้ยครับยังไง Gammer ก็คอยติดตามข่าวให้ดีแล้วกันแต่ทัวร์นาเมนต์พวกนี้มี ตลอดทุกเดือนอยู่แล้ว
ยังไงก็ตามต้องขอขอบคุณพี่หนุ่มมาก ๆ เลยนะครับ สำหรับการแข่งขันของ Gview AVA Tournament 2012 ในครั้งนี้นะครับผมจะเป็นการชิงกันนะครับ เพื่อหาว่าใครการนี้จะเป็นอันดับที่ 1 นะครับในการแข่งขันในครั้งนี้ เพื่อชิงทุนการศึกษามากกว่า 10,000 บาท พร้อมกับอุปกรณ์ gaming gear จากทาง Gview และแน่นอนครับ ยังได้ของรางวัลภายในเกมไปด้วยนะครับ จากทาง Play PS ครับผม แต่ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับการแข่งขันในครั้งนี้กันให้มากยิ่งขึ้นกันอีกดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับ Senior Project Executive จากทาง Play FPS GMP ของเรานั่นเอง สวัสดีครับ การร่วมมือกันระหว่างทาง Play FPS นะครับ ผู้ให้บริการเกม AVA กับ Gview เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างครับ
ทาง Gview เห็นว่าเกม Esport เนี่ยเป็นกีฬาที่กำลังเริ่มโตในประเทศไทยนะฮะแล้วก็สร้างวินัยให้กับเด็กด้วย ก็เลยเกิดความร่วมมือระหว่าง PlayPS กับทาง Gview
รวมไปถึงถ้าเกิดว่าอย่างนี้เนี่ยทาง Play PS เนี่ยหลังจากที่ได้มีการร่วมมือกันเนี่ยแล้วก็ได้มาทดสอบเครื่อง Gview แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมประทับใจมากครับเพราะว่าจริงๆ
เลย
เรามีโครงการที่จะร่วมมือกับทาง Gview อีกเยอะ ไม่ว่าเกมจริงๆ แล้วในพอร์ตของเราเนี่ย PlayPS มีทั้งเกม AVA เกม Counter Strike ออนไลน์ที่กำลังจะเปิด แล้วก็เกม Sudden Attack รวมถึงเกม S4 League ด้วย ตรงนี้เราจะมีความร่วมมือกันอีกเยอะเลย
แสดงว่าอย่างนี้เนี่ยเราจะได้เจอกันนะครับผมกับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ โดยทาง Play PS ที่ได้จับมือร่วมกับทาง Gview นั่นเองนะครับผมรวมไปถึงนักกีฬา Esport ของเราทุกท่านเนี่ยก็จะได้เล่นกันแบบเครื่องแรงไม่มีสะดุดกันเลยทีเดียว
แน่นอนครับผม
เจอครับเซเลบครับเจอเซเลบครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แว่นครับผม <laughs> เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงดีกว่าครับ
ครับผม พี่แว่นครับผมจากเว็บ fpsthailand.com แล้วก็
ครับผม
Mid Esport
ต้องถามพี่แว่นนิดนึงครับผมว่าสำหรับที่ได้ลองมาใช้อุปกรณ์จากทาง Gview เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ว่าแบรนด์ของแบรนด์ไทยอะฮะแบรนด์ไทยมีอุปกรณ์ gaming gear ขาย
อืม
นะครับผมก็ที่ใช้ก็คือถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว ถือว่าเข้าขั้นดีซะด้วยซ้ำนะครับผมถ้าเทียบกับราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับผมก็ถือว่าดีมากๆ
ครับผม วันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับสำหรับการแข่งขันของ Gview AVA Tournament 2012 ในครั้งนี้นะครับแต่ครั้งต่อไปครับกับเจาะเกาะ เกมเมอร์ by Gview นะครับเราจะพาไปชมการแข่งขันกันนะครับรวมไปถึงอยากรู้ไหมครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะเอ๊ะ แล้วแต่ละคนเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างบอกเลยครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับผมแต่วันนี้นะครับกระทาชายในโปรจีคนนี้หมดเวลาแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับเจาะเกาะ เกมเมอร์ by Gview ครับผมสวัสดีครับ